Hello everyone วันนี้เราจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไปดูกันว่าเราจะได้เจอสัตว์อะไรบ้าง ใครที่เดินทางด้วยรถส่วนตัวหรือว่ารถประจำทางให้จอดตรงแยกเขาสวนกวางค่ะ และใครที่มารถไฟนะคะ ก็จะมีรถรับจ้างนะคะ ที่จะพาไปสวนสัตว์ ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่และตารางรถไฟขอนแก่นค่ะ ถึงทางเข้าสวนสัตว์แล้วนะคะ ก็จะซื้อตั๋วก่อนเลย ที่นี่มีโซนสวนน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แวะเข้าไปนะคะ เข้ามานะคะก็มาจอดรถแถวๆศูนย์อาหารนะคะ แล้วก็มาดูแมพที่นี่กว้างมากๆนะคะ วันนี้เที่ยวไม่หมดแน่ๆค่ะ เวลาไม่พอ ที่แรกที่จะแวะนะคะ คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ไปซื้อบัตรรถชมสวนสัตว์กันนะคะ ของเรานะคะเลือกเป็นรถรางนะคะ ราคาน่ารัก หรือใครอยากขับรถกอล์ฟก็ได้นะคะ ส่วนรถรางนะคะ เขาก็จะจอดตามสถานที่ต่างๆ เราสามารถขึ้นลงได้ตลอดทั้งวันเลย เพราะที่นี่นะคะมีรถรางหลายคันนะคะ เขาจะวิ่งตลอดทั้งวัน เพื่อนๆสามารถลงไปถ่ายรูปกับสัตว์ แล้วก็รอรถคันใหม่วนไปแบบนี้ได้เลยค่ะ น้องนากน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ต่อมานะคะก็คือน้องหมาหมีกำลังขออาหารอยู่นะคะ กรงข้างๆนะคะก็จะเป็นน้องหมีควาย ดูสิตัวเบิ่มมากๆเลยทุกคนอย่าลืมแว่นกันแดดแล้วเสื้อกันแดดนะคะ
ทุกคน
เพราะว่าที่นี่ร้อนมากจริงๆ ต่อมานะคะเป็นอาณาจักรนกนะคะ โอ้โห รวมนกหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งเราก็จำชื่อไม่ได้นะคะ แล้วมันจะมีโซนให้เราอ่ะเออลงเดินเข้าไปดูแบบนกแบบใกล้ๆด้วยนะคะ นี่นกนกยูงน่ารักมาก แต่เราอาจจะต้องระวังว่าเราจะไปเหยียบอุนจิของน้องๆนะคะ นี่ต้องเดินระวังนิดนึง ต่อมาเป็นไฮไลท์ที่เรารอคอยนะคะ ก็คือคาปิบาร่านะ อุ๊ย ตัวจริงแบบน่ารักมากๆนะคะ น้องแบบคงจะรอหน้าดูก็ลงไปแช่น้ำแล้วก็ขึ้นมา น้องๆมีเยอะมากเลยทุกคน อันนี้จะเป็นกรงแรกนะคะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งนู้นอีกนะ เนี่ยฝั่งนี้เขาก็กำลังจะกินอาหารกันนะคะ ดูสิปุ๊กปิ๊กมาก ต่อมานะคะจะเป็นโซนสัตว์ป่านะคะ ก็จะเจอน้องสิงโตเลย มีกรงนอกกับกรงข้างในนะคะ กรงข้างนอกก็จะเป็นน้องคนนี้ มีจระเข้ด้วยค่ะ กำลังอ้าปาก และที่พลาดไม่ได้นะคะก็คือฮิปโปโปเตมัสแคะนะคะ เรามีน้องหมูด้วงนะที่สวนสัตว์ขอนแก่น น้องเป็นหลานของหมูเด้งนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะโตหรือยังนะ ที่นี่ก็มีน้องแมวดาวเมียแคท แล้วก็น้องเสือที่นอน <laughs> ต่อมาเป็นฮิปโปโปเตมัสค่ะ น้องก็คือแบบรอกินอย่างเดียวเลยนะคะ signature คืออ้าปาก ช่วงที่เราไปนะคะ ยังไม่มีโชว์น้องเพนกวินนะคะ แต่เราสามารถเข้าไปดูน้องข้างในกันได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นโซนสัตว์ออสเตรเลียนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีสัตว์อะไรบ้าง คนสวยแห่งสัตว์ออสเตรเลียนะคะ น้องนกเลียนะ ไม่แน่ใจว่าเราอ่านถูกไหม แต่ว่าน้องตาสวยมาก ตอนที่เราไปนะ เราเห็นอยู่ตัวเดียว น้องน่าจะเหงาอ่ะ ไปดูน้องกันเยอะๆนะทุกคน สาวออสซี่นั่งตากแดดนะคะ <laughs> ตอนที่เราไปเออเห็นอยู่ตัวเดียวอะค่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องมีเพื่อนไหม จริงๆมีอีกหลายโซนนะคะ ที่เราไม่ได้แวะไปเพราะเวลาไม่พอจริงๆ ถ้าใครแวะมาขอนแก่นอย่าลืมแวะมาเขาสวนกวางหรือสวนสัตว์ขอนแก่นกันนะ บ๊ายบาย